ผ้าผืนนี้เนาะอันนี้ที่บ้านสำโรงบ้านนาดีเนาะนี่ดูชัดๆนะคะ อันนี้เรียกว่า อันปรม
ปรม
แต่มันปกติอันปรมที่เราเห็นมันจะเป็นเส้นตรงกลางนี้ใช่ไหมคะสีขาวๆทีนี้ยายบอกว่ามันเส้นเล็ก
ไอ้นั้น ผ้าน้อยเขาเรียกผ้า
ไหมน้อย
ไหมน้อย
ไหมน้อยแต่อันนี้มันเส้นใหญ่มันก็เลยไม่มีมันไม่ขึ้นอุ้ยแต่ก็สวยนะคะ
จ้าจ้า เส้นใหญ่ จ้า ดูสิจับดูสิมัน
สวยยายสวยดูผ้าแบบว่าหนาแต่พลิ้วมาก
อันนี้ เนี่ยเส้นมันเล็กนี่
อันนี้ไหมเส้นเล็ก
มันบางกว่า บางกว่า
อันนี้เขาเรียกว่า
สคูรถ
สาคู รส
จ้ะ
อ๋อสาคูรส
รถ เลยมัน แสดงฮาวอะ16อันนี้อะ16
อ่ะ16สาคูรสนะคะอันนี้คุณยายบอกเนาะแต่ผ้าเนี่ยอันปรมเนี่ยหนูเคยเห็นแต่เป็นไหมน้อยแล้ว
จ้ะ แล้วมันสวยมันลื่น
มันละเลือบละเลือบเนาะแต่พอทำเป็นไหมหยาบหยาบแบบนี้เส้นใหญ่ก็สวยนะคะ
จ้าแล้ว อันนี้ไม้หยาบเดี๋ยวมาดูสิจับดูสิ
ดูจับแล้วมันสวยมันมีน้ำหนักอะค่ะ
มันนิ่มนุ่มไปมันนิ่มนิ่ม
ใช่คุณยายนุ่งกลับข้างด้วย
<laughs> กับข้างอะไร
กลับข้างนี่สวยมากอะไรคะ